พอแล้ว เดี๋ยวมันจะไอ้ บัวที่บัวเคี่ยวไม่ใช่อะไรนะ บัวเคี่ยวให้ไอ้บาทามันเปื่อยเนี่ย เพราะว่าบัวดูแล้วเหมือนเขายังไม่เปื่อยอะ เห็นไหม เพราะว่าบัวต้มแล้วแหละ แต่บัวไม่ได้ต้มนานเนี่ย แต่น้ำยามันใสมากเลยเนาะ แต่น้ำยาป่ามันต้องใสๆ เนาะพี่ใหม่เนาะ คือของบัวนะจะมีกระชาย มีใบชาย ใบมะกรูด แล้วก็มีบัวใส่ขิงด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม บัวจะใส่ขิงด้วย แล้วก็มีผักชีใบเลื่อย มีลูกชิ้น ปลาซีบัสสองตัวนะคะ แล้วบัวก็ต้ม บัวไม่ตำนะคะ บัวขี้เกียจ บัวก็ใช้เครื่องปั่น รองเท้าบัวสะอาดเรียบร้อย ล้างแบบกินแบบสะใจ ขอบคุณนะคะ จริงๆ บัว จริงนะพี่ใหม่ บางทีแบบบัวไปกินน้ำยาบ้านเราอะ น้ำยาไอ้ มันมีนะ มีไอ้เท้าที่แบบเป็นข้อๆ เลยอะ แต่บัวไม่เอา บัวเอาที่เขาตัดออกแล้ว แล้วบัวจะกินแบบนี้ ผ่อนไฟหน่อยดิ ให้มันเดือดๆ อีกหน่อย แต่บัวไม่ได้ใส่ บางคนไอ้บัวไม่ได้ใส่นี่เลยนะ บัวไม่ได้ใส่กะทิ ไม่ได้ใส่ในกะทิ ไม่ได้ใส่น้ำบางเนี่ย เห็นไหมปลา เพราะว่าปลาไอ้บัวใส่ซีบัสกับไอ้ซีบีมอะ มันจะมัน เพราะว่าพอแล้วเดี๋ยวผักบัวจะเปื่อย ไม่ไหวเนาะ เดี๋ยวผักจะเปื่อย เดี๋ยวคนนี่ก่อน จริง เวลาต้มขนมจีนเหมือนกันนะพี่ใหม่ เวลาต้มขนมจีนอะ เนี่ย ขนมจีนบัว ถ้าอยากให้มันเหนียว ขนมจีนอย่าต้มแบบว่า ให้น้ำเดือด ก็จะเหนียว ได้แล้ว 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 เร็วๆ จะเอา 3 นาที <laughs> สุกแล้ว เดี๋ยวเปื่อย พร้อมกันหรือยัง อันนี้น้องสมนึกสวัสดีนะคะ น้อง อันนี้ <laughs> กินได้อาทิตย์หนึ่ง อุ้ยพี่ใหม่เนี่ย เดี๋ยวรับรองนะ เดี๋ยวบัวได้ไตปลาแล้ว เดี๋ยวบัวจะแกงไตปลาแล้วเนี่ย พี่ใหม่เนี่ย หม้อเบอร์ 28 จริงๆ นะ นี่หม้อเบอร์ 28 <laughs> ไว้ลูกชิ้น ใส่ลูกชิ้นเต้าจิ๋วสองถุง แล้วก็ไอ้บาทาถุงหนึ่ง แล้วก็มี อร่อยมากเลยเนี่ย มีพริกสดลอยด้วย จริงนะพี่ใหม่นะเนี่ย พริกสดลอย แล้วก็มี บางคนถ้าชอบนะ ใส่ผักชี ไอ้ผักชีลาวก็ได้นะ เอาผักชีลาวลงไป แต่บัว ผักชีลาวบัวไว้กินกับ ใส่ อร่อย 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 ดูดิ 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 เนี่ย การันตีทำสูตรบัวนะ แซ่บอีหลี